ไปจังหวัดอยุธยากันครับอุ้ยไม่เคยนั่งเลยอะรถกบ มาอยุธยาต้องไปกินโรตีสายไหมนะครับขายดีไหมครับ
ก็ดีตลอดนะร้านป้า
ขนมจีนซาวน้ำ ชอบ เอาปะล่ะ
เอาเลย
ไอติมเย็นๆบะหมี่หมูแดงแห้งขายมานานยังครับ
ขายตั้งแต่หนูยังไม่เกิดอ่ะ
ผัดไทยโบราณแม่อารีดูดิ เย่สองนิ้วชูสองนิ้ว
เนี่ยไม่ได้หยุดขายของ
มาดูร่องรอยทางศิลปะวัฒนธรรมที่เรายังหลงเหลืออยู่นะครับ สวยงาม สวัสดีครับทุกคนสับรางกิน อี พี นี้นะครับชิวจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปจังหวัดอยุธยากันครับเพราะว่ากระแสละครเรื่องพรหมลิขิตตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเชื่อว่าทุกคนต้องอยากไปอยุธยาแน่นอนเราก็เลยจะเป็นไกด์นะครับพาทุกคนไปหาของกินที่จังหวัดอยุธยากันครับพร้อมแล้วไปกันเลยเย้
จริงจริง
มีตั๋วยังมีตั๋วยัง
ป่าไปซื้อตั๋วก่อน
ไปซื้อตั๋วก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับนี่ยี่สิบบาทถูกมากเลยให้ขึ้นที่ประตู B นะครับตอนนี้นะครับ final call แล้ว ก็คือ ไม่เคย final call มาก่อน เหนื่อยเนาะถือว่าได้เป็นออกกำลังกายตอนเช้าอุ้ยแต่เมื่อกี้เดินมาเขาทักแบบ
เหนื่อย
number four number four number four คิดว่าเป็นต่างชาติ
เขาเขาเห็นเราวิ่งมาสามคนใช่ไหมเขาวอลเลยเหลือสามคนเหลือสามคนกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเหลือสามคน
แดด ก็คือแดดจะเป็นแบบครึ่งตัว เนี่ยอุ่นแล้ว
เขาบอกว่าแดดตอนเช้ามีวิตามิน แต่ว่าได้ข้างเดียวแต่ว่าได้ข้างเดียวนะ
เออวิตามินดี ก็ต้องหั่นสองข้างให้ได้วิตามินเพิ่ม อยุธยา มาแล้วครับใช้เวลาโดยประมาณคือหนึ่งชั่วโมงก็คือตรงเวลาจริงๆรอบนี้ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังนั่งไปที่ตลาดหัวรอนะครับในราคารถหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามคนเหมือนตุ๊กๆไงที่เราต้องต่อราคาใช่ไหม
แล้วแต่เราดีล
ใช่
เออ
เนี่ย
สามกิโลอ่ะ
โอ้ก็โอเค
สามกิโลหกสิบบาท
กิโลร้อยยี่สิบ
ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือแพงนะครับชาวอยุธยามาบอกหน่อยว่าจากสถานีรถไฟไปเนี่ยสามคนหนึ่งร้อยยี่สิบแพงปะ
เพิ่งเห็น เราไปเช่าชุดกันไหม
นี่หรอเช่าชุดเพลงต้องขึ้นแล้วนะ
อุ้ยอยากเป็นคุณพระ
ถึงแล้วนะครับกับตลาดหัวรอป่ะเราข้ามถนนไปกันดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดีนะ
เอาปะล่ะไอติมเย็นๆ มันเป็นไอติมอะไรครับข้างในกะทิ อ่าเลือกได้กี่ไส้ครับ
สอง
สองไส้เอาอะไรดี งั้นเอาข้าวเหนียวกับขนุนแล้วกันครับจริงนะไอติมกะทิต้องกินกับข้าวเหนียวมันมี texture มันๆให้ค่อยแบบให้เคี้ยวหน่อยแต่ของผมอะเลือกเป็นตัวขนุนใช่ไหมมันเลยมีกลิ่นหอมมากเหมือนที่เรากินนะเราช่องสิงคโปร์แล้วมีขนุนอะเออหอมมากดีเพลินดีนะครับฉ่ำมาก ฉ่ำแบบไทยๆ
ฉ่ำมงยา
ป่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันต่อนะครับที่ตลาด สวัสดีครับ
ค่ะ
ขนมครกใช่ไหมครับอันนี้มีไส้อะไรบ้างครับ
มีต้นหอมอย่างเดียวค่ะ
ต้นหอมอย่างเดียวขายชุดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเอ้าชุดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
มีภาษาอังกฤษนี้แสดงว่าฝรั่งมาเยอะเหรอครับ
มีค่ะ บางทีก็จะมีทัวร์มาค่ะมากับ
อ๋อทัวร์มาลงอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็มาเดินดูตลาด
ค่ะ ไกด์จะพามาเที่ยว แล้วก็จะแวะมาบางทีก็มีมาหยอดเล่นบ้างจริงค่ะ
จริงเหรอ อุ้ยดี
กำลังจะพูดเลย
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
<laughs> หมดแล้วจริงเหรอเฮ้ยเปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ใช่ค่ะ หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าตอนนี้ก็คือสิบโมงครึ่งหมด
ค่ะ
เรียบร้อย
แล้ว
หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ถือว่าขายดีมาก
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือขนมจีนซาวน้ำ
อันนี้ขนมจีนซาวน้ำลูกอันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริก
น้ำพริกกับซาวน้ำน้ำพริกก็คือเป็น
อ่า
กะทิถั่ว
ใช่ค่ะออกออกหวานจะออกออกหวานจ้ะ
อ๋อออกหวานหวานอะไรนี้ไม่หวานเหรอครับ
อันนี้จะเปรี้ยวหวาน
จะเปรี้ยวหวาน
จ้ะเพราะว่าจะมีสับปะรดมีขิงมีมะนาวแล้วก็มีกุ้งแห้งราด
อ่า
จ้ะจะออกไปเปรี้ยวหวานหวาน
อ๋อ
ขายเท่าไหร่ครับ
ขนมจีนซาวน้ำสามห้าจ้ะ
สามห้าได้ครับหนึ่งชุดครับ
จ้ะ
ได้ครับครับอุ้ยเต้าหู้ทอดก็อยู่อันนี้ด้วย น่ากินมากเลยอ่ะคือมันแบบอันเล็กๆใช่ไหมแบบทอดกรอบๆเนี่ย นี่เราได้มาแล้วขนมจีนซาวน้ำตัวกะทิเนี่ยไปเคี่ยวกับน้ำตาลมาแล้วทำให้จะมีรสชาติที่หวานนิดนึงแล้วเราก็มีขิงเพื่อตัดรสชาติแล้วก็มีสับปะรดนะ ก็คือว่าตัวขนมจีนใช่ไหมครับพอกินเข้าไปอ่ะมันมีกลิ่นกระเทียมชัดมากก็เลยแบบเอออารมณ์นะ feel ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเหมือนที่เรากินเมี่ยงคำอ่ะที่มันจะมีแบบมีขิงมีกระเทียม
อ๋อมีอาอา
เออแล้วก็มีอะไรแห้งๆอะไรเงี้ยเออแต่เนี้ยเป็นกุ้ง feel นั้นเลยแต่ว่ามาในรูปแบบของขนมจีนแล้วก็สดชื่นด้วยความเปรี้ยวตามชอบ นี่ดีกว่าเจ้านี้ตั้งอยู่ข้างๆกันมันดูกรอบมากนะเป็นชิ้นเล็กๆแบบน่ารักน่ารักเนี่ย ด้วยความที่เต้าหู้ใช่ไหมเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำอ่ะทอดออกมาเลยมีความกรอบพอมาคนกับตัวน้ำจิ้มที่มีหวานๆแล้วก็มีแบบความมันของถั่วเข้าไปอ่ะอร่อยมากเลย texture คือแบบหวานๆแล้วก็แบบกรอบๆอะไรเงี้ยเล็กๆแบบเพลินมากนะหนมครกยี่สิบบาทกับไส้ต้นหอมนะครับอย่างเดียว ให้เยอะอยู่นะ กรุงเทพประมาณสี่สิบแล้วมั้งเนี่ยที่นี่แค่ยี่สิบบาทเอง ตัวแป้งนะครับไม่ได้มีความแบบหวานมากจะเป็นมันออกมานิดนึงแต่เนี้ยก็คือกำลังพอดีเลย อืม เพลินๆ ร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะลองสักหน่อยไหม
ไป
ขายมานานยังครับ
หนูอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบแปด
โอ้โห ขายตั้งแต่หนูยังไม่เกิดอ่ะ
โอ้โห
ก็ลูกชายป้าจะห้าสิบห้าสิบเอ็ดแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
ขายตั้งแต่ลูกชายเล็กๆอ่ะ
เออ
ขายตรงนี้มาเลยใช่ไหมครับ
ไม่เมื่อก่อนตลาดอยู่ข้างล่างเวิ้งเนี้ย
อ๋อ
ทีนี้ตอนนี้เขาทำใหม่
อ๋อ
น้องสั่งอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ผมก็จะคุย บะหมี่แห้งหมูแดง
ครับ
เออ
เออก็ว่าเหมือนกัน
นี่ชวนคุยก็
ก็นึกว่าจะคุยเออไม่รู้ว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
อ่าอ่าแห้งนะลูก
ครับ
ครับ
นี่ขายถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบห้า
ถ้วยสาม
ขายมาตั้งแต่สามบาทนะ
เราก็เลย เรื่อยๆเรื่อยๆสามสิบห้า เรามากินกันครับกับบะหมี่หมูแดงแห้งสามสิบห้าบาทอ่ะเขาบอกว่าขายแบบเกือบห้าสิบปีดูดิเส้นมันใหญ่มากอ่ะ ไป อืม อืม
การคิดว่าอารมณ์น่าจะเหมือนราชบุรีป่ะ
คือบะหมี่ที่ราชบุรีใช่ไหมจะมีความแบบเส้นบางแต่ทีเนี้ยเส้นจะหนากว่าหนึบกว่านุ่มกว่าอืมแล้วก็รสชาติก็จะแบบ เค็มกว่านิดนึงคือแบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นกว่าเอออย่างนี้ดีกว่าในในกรอบของบะหมี่หมูแดงนะเออรสชาติแบบเข้มข้นกว่านะนิดนึง ชอบนะแบบมันถึงมันถึงเครื่องอ่ะเออ ต่างจังหวัด local หรือเปิดมานานๆอะไรเงี้ย
เขา เขาเขาจะไม่ทำให้
ไม่รับสแกนเท่าไหร่นักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพ <laughs> จะมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็พกเงินสดมาด้วย
แต่ก็คือพกแบงค์ย่อยนะ
เออแบงค์พันนี่คือโดนนะ คือแม่อาลีเหรอครับ โอ้ย
โอ้ยยายยังยังควันน้ำนมไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
ใส่หมดทุกอย่างเลยค่ะ ยายล้อเล่น
โอ้ย
ยายล้อเล่น
ยายชวนกินเองต้องชิมแล้วน่ะ
จ้า
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามสี่สิบปีแล้ว
สามสี่สิบปีเลย
เห็นไหมยายยัง บอกสามสี่สิบปีเออ
ฟันน้ำนมไม่ขึ้น อ่า
เดี๋ยวให้คนคนซื้อเขาหัวเราะ
เมื่อกี้เดินมาก็นึกว่าอ้าวขายนี่หรอโรตีหรอเห็นกล้วยตั้งอยู่นู่น
ค่ะไม่ใช่อันนั้นกล้วยซื้อมาทานทานไหมนะคะ ทานได้ ยายให้ทาน
อ๋อซื้อกล้วยมาทาน
จ้า แล้วตูมันเอาเอาเอาไปคืนหรือว่าไงแม่เอาไปคืนเขาเอง
ผัดไทยโบราณแม่อารีดูดิน่ากินมาก เส้นอ่ะมีความเหนียวนุ่มแล้วมีความเปรี้ยวของซอสแล้วความหวานของน้ำตาลมาใส่ไข่เป็ดอร่อยมากเลยครับ
อ่าลองทานไข่เป็ดกับไข่ไก่มันผิดกัน
ถ้างั้นต้องคือไข่เป็ดจะอร่อยกว่าแน่นอน
จ้า
เชฟบอกเชฟบอก
เป็ดแพงกว่าด้วย
ไข่เป็ดมันจะแพงกับไข่ไก่
อ้าว แต่เราก็ก็ยอมเพื่อให้อร่อย
เราเอา อ่า
อืมสุดยอดมากครับ
แต่พ่อแม่ก็ขายมาไข่เป็ดเรื่อย
เออ รสชาติเปรี้ยวกับรสชาติหวานกำลังพอดีเลยมีกลิ่นหอมของกระทะด้วยเพราะว่าตอนที่ผัดไปเขาก็คั่วไปด้วยลงตัวดีมาก ใครผ่านไปผ่านมาก็มากินได้ผัดไทยโบราณสี่สิบบาทเอง กลิ่นหอมอร่อยแถมใส่ไข่เป็ดด้วยนะลองมาชิมดูครับ
ไปอ่ะช้าง
ถ่ายรูปกัน
ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมาก
ถ่ายรูปกันเย้สองนิ้วชูสองนิ้ว
เนี่ยไม่ได้หยุดขายของ ของอาทิตย์นะหยุดเดี๋ยวจะไปกิน
อร่อยมากครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายดีนะครับจะได้เป็นดาราเร็วๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เอ้ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชวนคุยสนุกสนานก็คือถ้าเรานั่งต่อยาวคือยาวนะทั้งวันเลยนะนั่งคุยเรื่อยๆคุยได้เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวไปหนมเบื้อง
ไป ไปซื้อขนมเบื้องกัน สวัสดีครับพระได้ไหมครับ ได้ครับสิบห้าชิ้นครับ นี่ สิบห้าชิ้นสามสิบบาทแล้วก็ซื้อมาเป็นอันเล็กๆนะครับตัวแป้งก็จะมีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับทำไมตัวฝอยทองมันดูแบบเป็นเส้นหนาๆหน่อยอ่ะ
อืม
เขาน่าจะทำเองเปล่า
ทำเองเนาะ
เป็นแบบ
เออมาลองชิมดูครับ แป้งน่าจะใส่แบบน้ำตาลผสมเข้าไปด้วยอ่ะเลยมีความหวานนิดนึงเงี้ยแล้วก็ตัวฝอยทองก็ไม่ได้หวานมากอ่ะเออมันพอลังพอดีเลยกินแบบกินได้เพลินๆไงปลากับกุ้งใช่ไหม
อืม
ไส้เค็มใส่ปลากับกุ้งครับลองชิม ไส้เค็มอร่อยมันได้กลิ่น texture ของมะพร้าวที่เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าหอมตัวกระเทียมเอ้ยพริกไทย วิ่งส่วนตัวนะชอบตัวไส้เค็มมากกว่าอร่อย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโซนวัดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวอ่ะอยากกินน้ำก่อนก็เดี๋ยวจะหาคาเฟ่แถวๆตรงข้ามวัดดูละกันแล้วเดี๋ยวก็กินเสร็จได้มาที่วัดเลยเนาะปะ บุษบาคาเฟ่ แอร์เย็นช่ำ เอาอะไรดีปกติเขากินอะไรกันครับ
อ่าเราแนะนำจะเป็นบุษบาลาเต้เย็น
เอาบุษบาลาเต้เย็น
จะมี on top ด้วยวิปครีมสายไหมด้านบน
โอเคครับเอาบุษบาลาเต้เย็นหนึ่งครับ ก็คือตัวลาเต้บุษบานะครับเขาจะมีความพิเศษก็คือว่าจะมีตัวใส่ใหม่นะครับโรยข้างบนด้วยข้างล่างก็จะเป็นลาเต้ธรรมดาที่เป็นกาแฟและใส่นมนะครับชิมมา อืมก็ยังไม่ได้มีน้ำตาลมากเพราะเราต้องคนให้น้ำตาลนี้ลงไป คือประทับใจวิวมาก แล้วคือไงเดินร้อนๆแล้วเนี่ยแอร์เย็นกินกับกินเครื่องดื่มดีๆผมว่าดีมากชอบประทับใจ มาหลังจากชาร์จแบตโดยการตากแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับเราก็จะมาซื้อตั๋วเข้าที่วัดราชบูรณะนะครับราชบูรณะคือการเป็นพระราชาอย่างสมบูรณ์บูรณะที่นี่ไม่ได้แปลว่า renovate นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครกี่ท่านจ๊ะ
<laughs> มีการโบกมือด้วย
ใครกี่ท่านจ๊ะ
สี่เอ้ยสาม
สาม สี่กับใครอะ
ไม่ อันนี้นี่อันนี้คนคิดเงินใช่ไหม
พี่หลอนแล้วเนี่ยพี่หลอนแล้ว คะ
คนคิดเงิน
คนเก็บเงินแคชเชียร์หลับ
คนรับเงิน
อ่ารับหน่อยแคชเชียร์
แล้วบอกขอพักก่อน <laughs> แคชเชียร์บอกขอพักก่อน
เอ้ยร้อน คร
ขอบัคุณค่ะ
บ เราจะเดินเข้าไปกันแล้วยะ วัดราชบูรณะเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะครับหรือเจ้าสามพระยานั่นเองนะครับแล้วก็ถูกทำลายประมาณช่วงท้ายๆราชวงศ์ของอยุธยานะครับเพราะว่าเสียกรุงครั้งที่สองไปนะครับซากปรักหักพังที่เราเห็นนะครับก็อยู่ประมาณนู่เกือบประมาณห้าร้อยปีแน่ก็เป็นการหลงเหลือของประวัติศาสตร์ที่เรายังเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปตรงตัวพระปรางนะครับเพราะว่าในตัวพระปรางเนี่ยเขาบอกว่าจะมีกรุอยู่ด้วยนะครับภายในกรุของพระปรางวัดราชบูรณะนะครับก็จะมีสมบัติมีค่าต่างๆมากมายนะครับและภายในก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นด้วยนะครับ ข้างล่างนี่นะครับจะเป็นตัวกรุพระปรางวัดราชบูรณะนะครับก็คือข้างในก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังอยู่ด้วยซึ่งแสดงแบบสมัยอยุธยาตอนต้นนะเนาะ ก็คือเหมือนสมัยก่อนที่เขาจะทำเป็นกรุใช่ไหมเขาก็จะมีแบบใส่ก๊าซอะไรพวกนี้ไว้ด้วยเพื่อแบบเหมือนสร้างกับดักไม่ให้แบบเข้าไปได้ง่ายเนาะแล้วก็มีลงแบบคาถาอาคมไว้ด้วย โอเคครับสวยมากนะครับที่วัดราชบูรณะถ้าเกิดตอนคืนนะข้างล่างน่าจะเป็นตลาดนัดแน่นะครับก็ลองมาท่องเที่ยวดูได้นะครับมาดูประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ร่องรอยทางศิลปะวัฒนธรรมที่เรายังหลงเหลืออยู่นะครับ สวยงาม ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากวัดราชบูรณะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อเฮ้ยร้านนี้สวยนะ อะไรเนี่ยปางวิวเหรอ ไปปางวิวครับอยู่ตรงข้ามวัดราชบูรณะครับไป เย้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูสิเมนูนี้น่ากินมากเลยอ่ะเมี่ยงคำหลวงกีบบัว
เปรี้ยวใช่ไหม
เคี้ยวยากเหนียวก็คือตัวรสชาติใช่ไหมครับก็เป็นรสชาติของตัวเมี่ยงคำเลยก็มีกลิ่นหอมของมะพร้าวมะพร้าวคั่วใช่ไหมแล้วก็มีรสของเปลือกมะนาวอ่ะเข้าด้วยแล้วมีความหวานของตัวน้ำเนี่ยเข้าไปนะครับแต่ว่า กุ้งแห้งอาจจะเหนียวนิดนึงมันก็เลยเคี้ยวยากนะครับแต่ว่าตัวของกลีบบัวเนี่ยไม่ได้มีรสชาติอะไรเลยถ้าเรากินเอ่อเมี่ยงคำก็จะมีกลิ่นหอมของตัวใบ ใบพลูใบชะพูใช่ไหมเออแต่เนี้ยเป็นกลีบบัวแทนดีนะสวยงามนะครับลองมาชิมนี้ดีกว่าข้าวผัดสับปะรดกรุงศรีอยุธยา
อ่าไม่มีอยุธยาข้าวผัดสับปะรด
อ๋อกรุงศรี <laughs> เออกินผงกะหรี่เหมือนอาหาร
สีอย่างเดียว
เหมือนอาหารอินเดีย
คือไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไงแต่มันเหมือนแบบเป็นอาหารเก่าแก่
จริงเหรอ
อาหารโบราณอะ
คือมันเป็นรสชาติของข้าวผัดใช่ไหมครับที่มีกลิ่นหอมของผงกะหรี่อ่ะคือเหมือนเรากินปูปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหมแต่มีกลิ่นนะนะเข้ามาได้ความหวานจากตัวหมูหยองอ่ะ เอ้ยเป็นรสชาติแปลกนะไม่เคยกินแล้วสับปะรดนะ
สับปะรดเขาก็ผัดเนี่ยเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงสับปะรด
เป็นชิ้นเล็ก
ข้าวผัดต้มยำปลาดุกแดดเดียวเออที่อยากสั่งปลาดุกแดดเดียวมาให้ดูก็คือว่าอยากจะเล่าว่าสมัยอยุธยาสมัยก่อนใช่ไหมเราเห็นเรื่องพรหมลิขิตอะไรเงี้ยเออนะ คนที่ช่วยอ่ะเป็นทาสที่ช่วยไพร่ที่อยู่ด้วยชื่ออะไรนะ
พี่ผิงเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่กับพุตานอ่ะชื่ออะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้
เออนั่นน่ะคนนั้นน่ะที่เป็นแบบที่อยู่ติดตามกับพุตานใช่ไหมเอามาเสิร์ฟข้าวทีไรนะก็แบบ มีแต่ปลาแห้งก็เลยไปหาข้อมูลดูอ๋อคือสมัยอยุธยาใช่ไหมเขามีความเชื่อว่าถ้าเรากินสัตว์แบบสัตว์ใหญ่สัตว์สี่ขาเนี่ยมันจะผิดบาปเออเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยจะกินแต่ปลาอะไรเงี้ยปลาแห้งกินแบบสัตว์น้ำกุ้งเนี่ยอยุธยากุ้งก้ามกรามอะไรเงี้ยพอมันมีคลองมีแม่น้ำหลายสายใช่ไหมชาวอยุธยาสมัยก่อนเขาเลยจะกินปลาแห้งกันนี่อู้ดูดิ
อืม
โปะกับตัวข้าวผัด ตัวข้าวผัดต้มยำอ่ะรสชาติไม่แรงมากนะก็เลยพอมีกลิ่นให้รู้ว่าเป็นต้มยำนะครับแต่ตัวปลาแดดเดียวอ่ะชอบมากเลยมันมีความเค็มหน่อยๆนะครับแต่ไม่ได้เค็มแบบเค็มปีเหมือนปลาเค็มทำให้เวลาเรามากินกับตัวข้าวอ่ะมันพอดีกันมากๆเลยชอบ เมื่อกี้กินอาหารคาวไปแล้วใช่ไหมครับรู้สึกแบบเฮ้ยเลี่ยนๆนะอยากได้ของหวานนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยสั่งตัวปิงซูมาในราคาสามร้อยห้าสิบบาทอุ้ยสิมีแบบมีท็อปปิ้งให้ด้วยนะมีบัวลอยงาดำมีไข่มุกแล้วก็ตัวขนมปังกรอบแล้วก็ไซส์ไม้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวปิงซูชาไทยขอชิมหน่อยซิว่าเป็นยังไง
ใช่
อืมสีถูกต้องตามโบราณราชประเพณีแต่ว่ากลิ่นชาไทยคือขึ้นมาเลยลองราดไหม
ไหนชิมดิ เออเขาอาจจะให้มากินกับอันนี้สังขยาแปลกนะไม่เคยเห็นใส่มากับสังขยาเลย
อ๋อสังขยา ชิมรสชาติสิ โอ้ยสังขยาอร่อย เอออร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย เพราะว่าเราพูดดังบอก
ด้วยรสชาติที่ไม่ได้หวานมากของตัวปิงซูนะครับพอราดตัวเนี่ยสังขยาเข้าไปอ่ะก็เลยเพิ่มความหวานโดดขึ้นมามีกลิ่นของชาไทยกับใบเตยพร้อมกันอร่อยดีนะครับกับขนมปังด้วยมันไปกรอบโอ้ หนึ่งสองสาม มาอยุธยาต้องไปกินโรตีสายไหมนะครับจะได้เอาไปฝากเพื่อนที่กรุงเทพนะครับหารถไปก่อน <coughs> โรตีสายไหมบางหมัดแถวหน้าโรงพยาบาลนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ สามโอ้ลดหน่อยลดได้หน่อยลดหน่อยไหมครับ
ราคานี่ ถูกแล้ว
อ้าวตอนมาหนูมาหกสิบเอง
เออ <laughs> ใช่
เองไอ้หนุ่มมารถผ่านเขาก็มา
ใช่
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวรอรถผ่านก็ได้
ครับ อ่ะรอแล้วผ่าน
แถวนี้ไม่มีรถผ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแพงมาก
A few minutes later.
ที่เขาเรียกแล้วก็ต่อราคาไปต่อไปต่อมาได้แปดสิบบาทโห นี่ขนาดเป็นคนไทยนะอย่าลืมนะครับใช้ skill ต่อด้วย <laughs> โอ้ บางหมัดแสงอรุณนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
มามา
ช่วงนี้เป็นไงครับขายดีไหมครับ
ดีลูก
คนเยอะไหม
เยอะเริ่มเยอะ
เอาเมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้เหรอครับ
ก็ดีตลอดนะร้านป้าไม่มี
เอ้ยร้านดีตลอด
อ่ะจริงๆช่วงโควิดก็ดี
ขายดีตลอดจริงเหรอ ช่วงโควิดคือปกติเขาจะเงียบแต่เราคือ
ดี
ขายดีเลย
ค่ะ
สุดยอดแสดงว่าต้องอร่อยมาก
ก็ร้านป้าเปิดเป็นห้าร้านแล้วอ่ะ
ห้าล้าน
ค่ะห้าร้านหกร้านแล้วมั้ง
คือบังหมัดแสงอรุณใช่ไหมต้องมีแสงอรุณ
ใช่ ใช่
แล้วแป้งเนี่ยเราอยู่ได้ในได้กี่วัน
สามวันลูก
สามวันสามวันนี้ในตู้เย็นหรือนอกตู้เย็น
นอกตู้เย็น
สามวันนอกตู้เย็นแล้วพังไปแล้วอ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
เอ หลังจากเมื่อกี้นะครับที่เราได้ไปซื้อโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณหน้าโรงพยาบาลนะครับคุณป้าดีมากคุณป้าบอกว่า <laughs> นี่นั่งรถสองแถวเลยสิบบาทมาสถานีรถไฟประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะครับเออเราเลยมาห่อสายไหมที่สถานีรถไฟนะครับก่อนกลับนะครับมาลองชิมให้ดูนี่ ใหญ่มาก เออเป็นแม้เวลาทำก็ชอบห่ออ่ะมันชอบเหลือไม่แป้งเหลือก็สายไหมเหลืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อพี่ พี่บริหารจัดการดี
จริงเหรอของผมต้องเหลือสักอย่าง
อันอันอันสุดท้ายเหลือเท่าไหร่พี่ใส่หมด
ยัด อ๋อมา
ไออยากบอกคุณป้ามากเลยไม่เกินวันก็หมดแล้ว
อ๋อ นุ่มหวานหอมสมกับการที่มากิน original แบบร้านเขาจริงๆเลยสำหรับผมว่าชอบเลยนะเพราะว่ามันแป้งมันนิ่มใช่ไหมครับแล้วมันหอมด้วยเพราะว่าทำสดๆใหม่ๆแล้วก็บวกกับตัวสายไหมที่แบบไม่ได้แข็งกระด้างเท่านั้นพอเข้าลิ้นปุ๊บก็ละลายออกเลยทำให้ combination ที่ดีมาก แนะนำครับคุ้มค่ากับการนั่งรถไฟยี่สิบบาทมากินที่ อยุธยาครับ นุ่ม
อ้าวเมื่อกี้มีสองอันไม่ใช่เหรอ
สาม
เพิ่งกินอันแรก
อ๋อ
แหมเล่นกูเลย
อุ้ยทำไมใส่น้ำตาลเยอะจัง
อืมแป๊บเดียวละลายแล้วอ่ะ
อืม
อืมอร่อย
แป้งเหนียวนุ่มด้วยเนาะ
อร่อย
one day trip มาอยุธยาคุ้มมากๆเลยนะครับนั่งรถไฟแค่ยี่สิบบาทแล้วก็มาหาของกินที่อยุธยาของกินถูกด้วยนะ
จริงจริง
สามสิบห้า สี่สิบอะไรเงี้ยอิ่มมากๆนะครับถ้าเกิดวันหยุดนะครับชวนเพื่อนๆมาเที่ยวได้หรือว่าถ้าอยากตามรอยสับรางกินก็มาได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eatguide ของเราด้วยนะครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ